ครับเมื่อวานนี้พลโทธเนศวงศ์พิบูลแม่ทัพภาคที่
สวัสดีครับผม K-Bank Pro Shop วันนี้ก็อยู่กับ Honda City นะครับ 2021 ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับไฮบริดแถมกล้องข้าง lanewatch มานะครับ
2ได้ มอบหมายให้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ศรีสะเกษกล่าวหานะครับเป็นผู้แทนไปมอบเงินช่วยเหลือเด็กหญิงพิมพิกา
นี่นะครับ ลูกค้าได้นำรถนะครับมาให้ทางเราติดตั้งเป็นในส่วนของ
สับประโคนอายุ 14 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กล้องหน้าช่วยจอดนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูฮะก็นี่ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์
ประสบอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชน
P นะครับ เอาไว้กดดูกล้องหน้านะครับ
โดยมีอาการเลือดคั่งในสมองแขนและขาหักสองข้างนะครับเมื่อ
เดี๋ยวอันดับแรก เรา เปิดไฟเลี้ยวนะครับ
วันที่
ก็จะตัดเป็นกล้องข้างให้นะครับ
24 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้หน่วยงานรัฐและเอกชน
เข้าเกียร์ถอย นะครับ ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ
ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสา
ใส่เกียร์ D เดินหน้านะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าให้นะครับ
ราชทานนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 10 วินะครับ
พมจังหวัดกาชาดเป็นหน่วยงานที่เข้าไปดูแลในขณะนี้นะครับโดย
นี่นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ ตรงนี้ก็
พมจังหวัดนะครับได้ดูแลค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นสิทธิในการรักษาต่างๆ
นี่นะฮะ นี่นะครับพอหน้าจอดับไปเราก็สามารถ กดดูได้นะครับในกรณีที่ขับอยู่นะครับอยากดูข้างหน้านะครับ
ส่วนนี้ทางจังหวัดและทางตำรวจได้ดูแลเรื่องของคดีความนะครับจิตอาสา 504 ศูนย์อำนวยความล่าสุด
หรือว่าถ้าจะใช้ฟังก์ชันที่ ใส่เกียร์ R นะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นกล้องหลัง
ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนที่บ้านพักอาศัยเนื่องจากว่ามีเด็กและคนชราที่
D เดินหน้าก็เป็นกล้องหน้าให้ 15วินะครับ งานติดตั้งนะครับ
ไม่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูพร้อมทั้งประสานความช่วยเหลือในทุกๆด้านนะครับ
รูปแบบปลั๊กตรงรุ่น ไม่มีการตัดสายใดทั้งสิ้นนะฮะหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้
สำหรับครอบครัวของน้องพิมพิกานะครับก็มีคุณแม่ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็มี
วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอจบ รีวิวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้
ลูกๆอยู่3คนรวมทั้งน้องพิม